สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ สี่สามหนึ่ง นะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ด้านบนขวามือค่ะ ถ้าจะไลน์มาสั่งคุณแม่แอดเป็นไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าและก็ตามด้วย วี ไอ พี เอ วิภาค่ะ หรือว่าเบอร์โทร สองเบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ งานตัวนี้จะเป็นงานผ้าชีฟองมีลายในตัวนะคะ ซึ่งรายละเอียดงานน่ะสวยหวานมาก ก่อนจะไปดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกไซส์ก่อน เดี๋ยวลืมบอกค่ะ ไซส์เป็น free size นะคะ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ว อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบจุดห้า สี่สิบเอ็ด ใส่ได้ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ต้องบอกว่าตัวนี้ก็นานๆจะมาสักทีสำหรับงานผ้าชีฟองมีลายในตัวและที่สำคัญคือลายน้องสวยด้วยนะคะ รหัส สี่สามหนึ่ง รุ่นนี้คลิปนี้นะคะ มาด้วยสีน่ารักสดใสทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวที่เราไปดูแบบกันก่อนเนาะสำหรับแบบนะคะ งานตัวนี้ก็จะเป็นคอกลมค่ะ จะเป็นคอกลมแบบคอกลมแบบนี้ อันนี้เป็นกลมเลยนะ แล้วก็มีการเดินเทปลูกไม้ค่ะ ตัวนี้นะคะที่เห็นเป็นลายแบบกลมๆ อันนี้น้องเป็นเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ เดินให้รอบคอทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะคะ กลมแบบนี้นะคะ สงสัยแล้วใช่ไหมว่าเออใส่ยังไงคุณแม่คะ งานเดี๋ยวได้บอกก่อนเลยว่างานตัวนี้นะคะ เป็นคอกลมแล้วก็มีกระดุมคอให้ด้านหลังนะคะ เวลาใส่ก็ปลดกระดุมคอด้านหลังแล้วก็สวมหัวนะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นเทปลูกไม้ที่เดินรายละเอียดงานให้ตั้งแต่ด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยปราณีตสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับเป็นแขนจ้ำปลายแขนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแขนจ้ำปลายแขนแบบนี้นะคะ ความยาวแขนเนี้ยอยู่ที่เลยข้อศอกลงมานะคะ เลยข้อศอกลงมาหรือประมาณสามส่วนนะคะสำหรับปลายแขนจะมีกระดุมให้ด้วย ถ้าใครรู้สึกว่ามันแน่นมันคับมันตึงไม่สบายก็ปลดกระดุมออกนะคะ ปลดกระดุมออกก็คือน้องก็ยังเป็นทรงแบบว่าเป็นทรงจ้ำอยู่นะคะ อ่ะ อันนี้ถ้าใส่กระดุมก็จะเป็นนี้ มันก็จะจำๆพอดีแขนแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับเป็นงานแขนแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็คือสะโพกนะคะ น้องทรงแบบทรงเสื้อเนี่ยจะบานออกเป็น A ออกน้อยๆค่ะ ก็สะโพกก็มากกว่ามากกว่าอกสองนิ้วนะ น้องก็จะเป็นทรง A ออกแบบนี้น้อยๆนะคะ งานตัวนี้ค่ะสำหรับเนื้อผ้านะ บอกก่อนว่ามีซับในในตัวนะคะ มีซับในทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็คือซับในทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้คือมีซับในให้ ทีนี้มาดูรายละเอียดงานผ้ากันบ้างนะคะงานตัวนี้น่ารักตรงลายผ้าค่ะ น้องจะเป็นชีฟอง เป็นชีฟองที่มีลายในตัวค่ะ อันนี้คือลายเขาคุณแม่คะ อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนเนาะ เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ยนะคะ อันนี้คือเป็นลายในตัวลายคล้ายๆกับเป็นตารางตารางแบบนี้เนาะ แล้วก็มีแบบว่าตรงนี้ก็คือเป็นลูกเล่นนะคะ เป็นน้องแบบจุดๆ ตัวนี้ก็คือเป็นน้องแบบไปเป็นปักเป็นขุยๆที่มันเป็นจุดกลมๆขึ้นมาแล้วก็สร้างลูกเร่งให้กับลายผ้าค่ะอันนี้นะคะ คือผ้าก็แบบเป็นชีฟองที่เนื้อไม่ได้บางอันนี้น้ำส้มสอดไปในชั้นของผ้าชีฟองเนาะไม่ได้สอดซับในไปด้วยไม่ได้บางเลยค่ะน้ำหนักก็คือกำลังดีน้ำหนักเนี่ยค่ะกำลังดีไม่ได้บางผ้าไม่ได้บางมีน้ำหนักแล้วก็คือผ้าลายสวยมากนะคะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทคุณแม่ไม่ได้แพงเลยนะคะช่วงนี้ก็เอากำไรนิดหน่อยก็ขายแล้วค่ะนะคะเนี่ยค่ะผ้านะคะสอดเป็นชั้นผ้าอย่างนอกเนาะไม่ได้ผ้าไม่ได้บางนะผ้าไม่ได้บางน้ำหนักกำลังดีเลยค่ะแล้วก็คือลายสวยด้วยนะคะแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดงานตรงช่วงตกแต่งแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นงานลูกไม้คอตตอนค่ะเป็นงานลูกไม้แฟชั่นนะคะคอตตอนจะได้เป็นลายนี้ลายก็คือแบบหวานๆเนาะหวานๆแล้วก็ดูหรูหราค่ะก็เหมาะกับเหมาะกับผ้าชีฟองตรงตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเทปลูกไม้ลายดอกไม้ค่ะก็เดินให้เป็นลักษณะเป็นเป็นแบบคล้ายกับเป็นตารางสี่เหลี่ยมเนาะในตรงช่วงคอค่ะแบบนี้นะคะเก็บงานรายละเอียดงานเรียบร้อยสวยงามแบบนี้เวลาใส่ก็จะได้เห็นเป็นลายนี้นะคะสับตรงนี้ค่ะตรงลูกไม้ตรงตรงเขาเรียกอะไรตรงหน้าอกเนาะใหญ่กำลังดีนะไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้เล็กเกินคือเวลาใส่คือประมาณตัวส้มค่ะลองเทียบดูนะมองเห็นและกำลังสวยกำลังดีค่ะแล้วก็ในส่วนของตรงช่วงแขนนะคะ ช่วงแขนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นกระบอกจ้ำปลายแขนที่มีกระดุมให้เนาะกระดุมนี้ก็คือจะเป็นกระดุมมุกแบบนี้นะคะสีเฉดเดียวกันกับตรงสีเสื้อนะผ้าตัวเสื้อค่ะแล้วก็งานตัวนี้ก็จะมีงานเดินเทปลูกไม้ให้ด้วยซึ่งเทปลูกไม้ตัวนี้จะเป็นเนื้อคอตตอนนะคะสีก็คือว่าสีเนี่ยย้อมมาให้เป็นสีเดียวกันเฉดเดียวกันกับผ้าเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็คือพยายามที่สุดจะเพื่อที่จะให้มันเข้ากันแต่ว่าทีเนี้ยเนื้อผ้าอันนี้จะเป็นเนื้อคอตตอนอันนี้จะเป็นชีฟองนะคะเวลาอาจจะมีแบบว่าต่างกันนิดนึงนะคะซึ่งมันเป็นปกติของเนื้อผ้าคนละประเภทนะคะแต่ก็คือเหมือนกันมากค่ะคุณแม่ค่ะดูไม่แทบไม่แยกไม่ได้แยกไม่ออกเลยนะอันนี้ค่ะเนี่ยค่ะนี่นะนะคะอ่ะอธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้จะได้เห็นลายผ้าชีฟองที่เป็นลายในตัวเต็มๆชัดๆแบบนี้ด้านหน้าก็คือจะมีงานตกแต่งให้ในส่วนของตรงช่วงหน้าอกด้านหน้าแบบนี้นะคะทีนี้ไซส์แล้วราคาแล้วแบบแล้วมาดูสีค่ะสีรุ่นนี้บอกแล้วรอบนี้มาทำเป็นสีหวานทั้งหมดเลยนะคะสีหวานมากสีแรกตัวนี้นะคะจะเป็นสีหมากค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีหมากค่ะเป็นสีชมพูบวกส้มตุ่นๆเป็นสีหมากเป็นสีแบบชมพูส้มๆเป็นส้มๆบวกชมพูประมาณนั้นนะคะก็เป็นสีหมากเนาะเป็นสีที่เป็นงานลูกไม้ก็ขายดีค่ะสำหรับสีนี้สีหมากเนาะสีหมากค่ะ ตัวนี้นะคะความยาวลืมแจ้งไปความยาวรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคือเกือบคลุมสะโพกเลยค่ะก็งานตัวนี้ถ้าใครว่ามันยาวไปก็ใส่ทับเข้าไปในกางเกงได้ไม่เสียทรงนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะอันนี้เป็นสีหมากและสีที่สองเห็นไปแล้วตัวนี้จะเป็นชมพูอ่อนชมพูหวานแล้วก็สีนี้จะเป็นสีม่วงแต่เป็นม่วงหวานๆเดี๋ยวจะส้มชูให้ดูทั้งสามสีบอกแล้วว่าหวานทั้งสามสีเลยนะคะสีหมากอันนี้จะเข้มสีเข้มสีชัดที่สุดแต่ก็คือสวยนะอ่ะใส่มาเปิดคลิปเลยค่ะสีชัดๆแจ่มๆแบบนี้อันนี้สีหมากนะแล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูหวานค่ะสีหวานๆเหมาะกับแบบเหมาะกับลายลูกไม้ตรงคอมากๆเลยอันนี้สีชมพูหวานนะคะและก็สีนี้สีม่วงนะคะม่วงใสๆม่วง ม่วงที่ทำมาให้คัดมาให้ขายเนี่ยไม่ทำม่วงไม่สวยมาหรอกไม่ทำม่วงมืดมาหรอกนะคะน่ารักออกอันนี้สีม่วงนะแล้ววันนี้ยิ่งใส่กางเกงสีน้ำเงินมาโอ้โหเดี๋ยวไปเปลี่ยนม่วงให้ดูแล้วต้องชอบแน่เลยค่ะม่วงใสๆใครมีชมพูเยอะแล้วหมากก็ไม่อยากได้อ่ะม่วงไหมคะม่วงก็น่ารักนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะงานตัวนี้นะคะอันนี้สีหมากนะคะสั่งรหัส สี่สามหนึ่ง ได้เลยค่ะ รหัส สี่สามหนึ่ง นะคะสีม่วงค่ะสีม่วงเป็นอันนี้ไม่ต้องบอกเลยอันนี้เป็นม่วงสว่างนะคะเป็นม่วงอ่อนม่วงสว่างนะคะวันนี้นานๆทีจะใส่กางเกงน้ำเงินมาค่ะคุณแม่ยังเข้าเลยเนี่ยค่ะได้แบบลุคที่มันก็ไม่ได้ดูแบบดูอยู่บ้านขนาดนั้นนะคะอันนี้คืออยู่บ้านสบายๆแต่พอใครชวนออกไปไหนแล้วไปได้เลยนะคะสวยคุณแม่ขาตัวนี้นะคะนี่รายละเอียดงานตัวนี้น่ารักมากพออ่ะพอมาอยู่ใกล้ๆกล้องแล้วสีมันจะชัดขึ้นไหมสีม่วงค่ะของจริงไม่ได้อ่อนมากไม่ได้อ่อนมากแต่ก็ไม่ได้เข้มมากคุณแม่ค่ะมันเป็นม่วงอ่อนๆแบบม่วงอ่อนๆน่ารักน่ารักค่ะหวานๆนะคะตัวนี้นะคะนี่สีม่วงนะคะ อ่ะ เอามาให้ดูรายละเอียดงานใกล้ๆนะคะเห็นสีชัดไหมเอ่ยสีน่ารักมากสีม่วงนะคะรหัส สี่สามหนึ่ง ค่ะหวานมากถ้าใครว่ามันยาวไปสามารถใส่เข้าไปในกางเกงได้เลยนะคะรุ่นนี้ไม่เสียทรงนะคะแล้วก็มีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังนะคะงานตัวนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปผ้าไม่ได้บางเลยค่ะเนื้อผ้าใส่สบายด้วยไม่ได้บางกำลังดีอ่ะกำลังเหมาะกับอากาศบ้านเราค่ะนะคะสีม่วงค่ะ ดูแขนนะคะ น้ำส้มไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นว่ามันอ่อนขนาดไหนนะแต่ว่าคือของจริงอะสีกำลังสวยค่ะสีมันจะเข้มกว่าในกล้องนะในกล้องอย่างที่อธิบายตลอดๆนะเวลาถ่ายคือจะมีไฟช่วยนะคะก็อาจจะสว่างนิดนึงแต่ของจริงก็คือเข้มกว่าในกล้อง อืมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็แปะเทียบไปให้แล้วกันนะคะ รหัส สี่สามหนึ่ง นะคะ สี่สามหนึ่ง นะคะ สีนี้เป็นสีชมพูค่ะ เป็นชมพูหวานนะคะ เป็นชมพูหวาน เป็นชมพูอ่อน สีจริงนะคะ ก็เข้มประมาณนึง แต่ก็คือแบบไม่ได้เข้มมาก ไม่ได้อ่อนมากนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็คือผ้าเขาด้วยความที่เขาเป็นผ้าชีฟองเนาะ สีมันก็เลยอาจจะแบบออกออกโทนพาสเทลนิดนึงนะคะ สีในหน้าจอเนี่ยก็คือประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยค่ะ สีสวยเป็นสีชมพูหวานชมพูอ่อนนะคะ รุ่นนี้ทำมาแต่สีหวานๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นม่วงอ่อน แล้วก็เป็นม่วงแบบม่วงอ่อนๆหวานๆเนาะ แล้วก็แต่สีแรกเนี่ยก็คือเป็นเฉดชมพูอ่ะ เป็นชมพูหมากชมพูปูนค่ะ อันนั้นคือสีชัด อันนี้ก็คือชมพูหวานนะคะ ลองเทียบดูว่าชอบสีไหน แต่รุ่นนี้บอกเลยนะคะ ว่าสวยทั้งสามสีอ่ะ อันนี้คือแบบคัดมาแล้วนะ สีมืดๆไม่เอามาทำให้เนาะนะคะ สีชมพูหวานค่ะอันนี้ก็แมทกับกางเกงสีน้ำเงินยังเข้าเลยนะคะ สบายๆค่ะตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าก็สบายๆ ตุ่มๆอันนี้เนี่ยคือมันนูนข้างนอกนะ แต่เนื้อข้างในมันไม่ได้นูนนะคะ คุณแม่ค่ะ เนี่ยข้างในมันไม่ได้นูนนะ แล้วคือมันไม่ได้ระคายเคืองผิวไม่ได้คันนะคะ ไม่ได้แบบใส่แล้วรำคาญนะ เพราะว่าไอ้ตุ่มๆที่เห็นนะคะ มันมีเฉพาะด้านนอกเนี่ยค่ะ อ่ะให้ชุดให้ดูเลยนะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้มีซับในทั้งตัวค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะบางจะเห็นชั้นในไม่เห็นนะคะ ราคาค่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับไซส์ค่ะเป็น free size มีแค่ไซส์เดียวอกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ ชมพูหวานนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong.